รูปลักษณ์ภายนอกของ Iron Viper สะกดทุกสายตาตั้งแต่แรกเห็นดีไซน์ทรงเหลี่ยมผสมผสานความโค้งมนที่ลงตัว เส้นสายคมชัดคล้ายเกล็ดเหล็กของอสรพิษที่พร้อมโจมตี ไฟหน้าเลดแบบ Matrix Ultra Vision ที่บางเฉียบเรียงตัวดุจดวงตาของงูพิษ ให้ทั้งความสวยงามและความน่าเกรงขามในคราวเดียว ขณะที่กระจังหน้า Active Aero สามารถปรับการไหลของอากาศอัตโนมัติ เพิ่มประสิทธิภาพทั้งด้านอากาศพลศาสตร์และการประหยัดพลังงาน ใต้ฝากระโปรงคือหัวใจสำคัญของ Iron Viper ขุมพลังไฮบริด twin turbo วี แปด ขนาด สี่จุดห้า ลิตรผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้าสมรรถนะสูง ให้กำลังรวมทะลุ หนึ่งพันห้าสิบ แรงม้าแรงบิดกว่า หนึ่งพันห้าร้อย นิวตันเมตร อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพียง สองจุดหก วินาที ถือว่าเร็วติดอันดับต้นๆของรถ เอส ยู วี ทั่วโลกแม้จะมีตัวถังที่ใหญ่และหนักแต่ระบบขับเคลื่อน All Terrain Adaptive Drive ทำให้ Iron Viper สามารถวิ่งได้อย่างมั่นคงทั้งบนถนนเรียบ ทางวิบากและแม้แต่ในสภาพอากาศสุดขั้ว ภายในห้องโดยสารคืออีกหนึ่งความหรูหราที่ผสานเข้ากับเทคโนโลยีล้ำสมัย concept การออกแบบ Venom Core ใช้วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์แท้ผสมกับหนังแท้ Nappa และไฟ ambient light ที่เปลี่ยนสีตามโหมดการขับขี่หน้าจอแสดงผลโค้งขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วคมชัดระดับ แปด เค รองรับระบบควบคุมด้วยเสียง เอ ไอ Viper Mind ที่สามารถโต้ตอบและสั่งงานได้แบบอัจฉริยะ เบาะนั่ง Zero G Adaptive Seat มีฟังก์ชันนวดปรับความเย็นและความอุ่นอัตโนมัติ เพื่อสร้างความสะดวกสบายสูงสุดสำหรับผู้โดยสารทุกคน นอกจากนี้ Iron Viper ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีด้านความปลอดภัยที่ล้ำสมัย RSF Venom Shield ระบบ เอ ไอ ตรวจจับการชนล่วงหน้าและสามารถเบรกอัตโนมัติได้แม้ในความเร็วสูง กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาแบบ ห้า ดี Vision ที่สามารถสร้างโมเดลเสมือนจริงรอบตัวรถ เพื่อให้ผู้ขับมองเห็นทุกมิติชัดเจน รวมถึงระบบ Autopilot Gen สี่ ที่สามารถขับขี่อัตโนมัติได้ในเมือง ทางไฮเวย์และแม้แต่เส้นทางออฟโรดที่ซับซ้อน สิ่งที่ทำให้ Iron Viper แตกต่างจาก เอส ยู วี สมรรถนะสูงทั่วไปคือความสามารถด้านการผจญภัย รถคันนี้ถูกติดตั้งระบบกันสะเทือน Active Hydra-Swerve ที่สามารถปรับความสูงของตัวรถได้ถึง สี่สิบ เซนติเมตร ทำให้สามารถลุยน้ำลึกหรือข้ามเส้นทางขรุขระได้โดยไม่สะดุด ยางที่ใช้คือรุ่น RSF Venom Grip ขนาดใหญ่พิเศษออกแบบมาเพื่อให้เกาะถนนได้ทั้งบนพื้นทราย หิมะโคลนหรือถนนเปียก สำหรับผู้ที่รักความเร็วบนสนาม Iron Viper ก็ไม่ทำให้ผิดหวังโหมด Track Venom จะปรับการทำงานของเครื่องยนต์มอเตอร์และระบบส่งกำลังให้ทำงานเต็มศักยภาพ พร้อมทั้งเสียงคำรามจากท่อไอเสียไทเทเนียม Quad Pipe ที่ดังสะใจแต่ยังคงผ่านมาตรฐานสิ่งแวดล้อมยูโร แปด ใหม่ล่าสุดอย่างสมบูรณ์แบบ ในด้านการเชื่อมต่อ Iron Viper มาพร้อมกับระบบ RSF Cloud Connect ที่ทำให้รถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน สมาร์ทวอทช์และแม้แต่บ้านอัจฉริยะได้ทันที สามารถสั่งให้รถสตาร์ทเปิดแอร์หรือเตรียมเส้นทางผ่านแอปพลิเคชันได้จากระยะไกล เมื่อมองถึงภาพรวม Iron Viper ไม่ได้เป็นเพียง เอส ยู วี สมรรถนะสูงแต่มันคือการผสมผสานระหว่างรถสปอร์ตสุดโหด รถออฟโรดอเนกประสงค์และรถ luxury สุดหรูเข้าด้วยกันอย่างลงตัว นี่คือยานยนต์ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่ต้องการความแรง ความหรูหราและความอเนกประสงค์ในคันเดียว ราคาเปิดตัวของ RSF Iron Viper เริ่มต้นที่ประมาณ สิบสอง ล้านบาทในตลาดโลกซึ่งถือว่าเป็นระดับราคาที่จับกลุ่มลูกค้าพรีเมียมโดยเฉพาะ แต่